สวัสดีค่ะ วันนี้มาพูดเรื่องกฎแรงดึงดูดต่อ วันนี้จะมาเล่าเรื่องช่วงชีวิตขาลงของชีวิตที่เข้ามาเป็นระยะอาจจะไม่บ่อย แต่ก็มีบ้างอ่ะ ใครเคยมีช่วงชีวิตขาลง หรือช่วงช็อต หรือช่วง เงินไม่พอเงินขาดมือหรือชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรเหล่านั้น ทุกคนลองสังเกตไหมว่า อาจเกิดจากสาเหตุหนึ่ง เป็นเพียงสาเหตุหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมด ไม่ใช่สาเหตุหลัก เป็นเพียงสาเหตุหนึ่งที่จะนำมาเล่าวันนี้ก็คือ การที่เราเสพข่าวลบ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะว่าข่าวลบเนี่ย เป็นพลังงานที่ ที่ไม่ดี เป็นพลังงานที่ทำให้เรารู้สึก เศร้า รู้สึก หดหู่ รู้สึกสะเทือนใจ รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกสงสารจับใจ รู้สึก กลัว หวาดกลัว หวาดระแวง คืออารมณ์เหล่านั้นน่ะ เป็นอารมณ์ vibration ที่ต่ำมาก อารมณ์เหล่านั้นน่ะ เมื่อมันอยู่ภายในโลกภายในของเรา มันจะสะท้อนออกมาในโลกภายนอก โลกทางกายภาพของเรา ให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น อาจจะไม่ใช่เหตุการณ์เดียวกัน อาจจะเป็นคนละเหตุการณ์ แต่เป็นเรื่องที่อยู่ในระดับ ระดับลบเหมือนกัน คือเป็นเรื่องที่เราไม่ต้องการอ่ะ อ่ะ จะ จะเข้ามา เพราะฉะนั้น สังเกตว่าบางครั้งช่วงที่เรา เสพข่าวลบเรื่องใดเรื่องหนึ่งต่อเนื่องนานๆ แล้วอารมณ์มันยังอยู่แบบไม่รู้ตัวนะ เออ หรือพอเราเสพแล้ว อ่ะ มันไม่จบไปถึงที่ทำงานก็ยังมีการไปคุยต่อ อ่ะ พูดเรื่องเดิมเรื่องเดิม ความสะเทือนใจที่มัน มันอยู่ อยู่ อยู่ อยู่แค่นี้ เออ มันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น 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 เพราะว่า มันมีคนมาทบมาบวกมาเพิ่มให้อีก อ่ะ เราก็ร่วมไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนสนทนาเรื่อง อ่ะ อ่ะ มีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นใน ในที่ที่หนึ่ง อ่ะ พอไปถึงที่ทำงาน เออ เธอเห็นใช่ไหม เธอเห็นได้ดูข่าวใช่ไหม เออ ใช่ใช่ใช่ พูดกันไปอีก ความไม่จบอ่ะ เออ จากที่มันจิ๊ดเดียวมันก็เริ่มขยายขยายขยายใหญ่ขึ้น พลังงานคือความอารมณ์ที่มันลบ แทนที่มันจะเล็กนิดเดียวอยู่ใน ในตัวเรา มันก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น อืม แล้วมันก็จะดึงเพื่อนมันมา อืม อารมณ์เดียวกัน สถานการณ์ คล้ายๆกันหรือไม่คล้ายกัน แต่เป็นสถานการณ์ที่พลังงานต่ำเหมือนกัน มันก็จะเข้ามา เพราะสถานการณ์แย่ๆเหล่านั้นก็ ก็จะดึงความ ความรันทดในชีวิต ความรันทด ความหดหู่ในชีวิต ก็คือ ความไม่มีเงิน ความเงินขาดมือ ความชักหน้าไม่ถึงหลัง ความ ขาลงของชีวิตนั่นแหละ เพราะฉะนั้นจึงอยากให้ทุกคน ไม่ไม่อยากให้ทุกคนเสพข่าวลบนะไม่ใช่อยากให้เสพไม่อยากให้เสพข่าวลบเวลาที่เราเสพข่าวลบนิดนึงเนี่ย คือเราอ่ะ บังเอิญมีคนมาเล่าให้เราแค่รับทราบอย่าไป อยากรู้รายละเอียดเยอะเพราะว่าด้วยความ คือต่อมการการดิ้นรนการเอาชีวิตรอดของมนุษย์อ่ะมันจะอยากเสพไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อเพื่อที่จะอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ่ะเราจะได้ รับทราบข้อมูลเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้นกับอ่ะโลกของเรากับ ชีวิตของเรากับคนรอบข้างของเราเราจึงต้อง อยากรู้สาเหตุเกิดจากอะไรจะป้องกันยังไงก็นั่นแหละการเสพมันถึงไม่ได้หยุดอยู่ที่ สมมติว่าไปดูหนึ่งคลิปมันถึงไม่หยุดอยู่ที่หนึ่งคลิปอ่ะดูข่าวช่องนี้เสร็จอ่ะไปดูข่าวช่องนี้อ่ะชอบข่าวช่องนี้เราดีกว่าไปดูให้มันสว่างไสวให้มันเจิดจ้าให้มันแบบชัดเจนกว่านี้อีกมันเลยกลายเป็นแบบดึงเข้ามาดึงเข้ามาดึงเข้ามาโดยไม่รู้ตัว เวลาที่เราเสพข่าวลบเหล่านั้นเคยสังเกตไหม มันจะอยู่นานมากกว่ามันจะจะออกจากจะคลายจะจางออกไปจากตัวเราเหมือนสมัยก่อนเราเป็นเด็กๆอ่ะเมื่อก่อนเนี่ย คือ เวลาเขาเผาศพสมัยก่อนไม่มีเมรุ ไม่มีเมรุเผาเขาจะเผากันแบบแบบกองฟืนอะไรอย่างเงี้ย เขาจะไม่ให้เด็กๆไปดูคำที่เขาจะบอกกันเสมอคือมันจะติดตาภาพมันจะติดติดตานั่นแหละคือผู้ใหญ่เขาไม่ให้ดูเพราะว่าภาพมันติดตาเหมือนกันเวลาเราดูอะไรที่มันแย่ๆ ภาพมันติดตามันติดมันติดอ่ะนึกมันจะนึกออกมันจะนึกเห็นมันจะมันจะรู้อ่ะเพราะฉะนั้นอารมณ์ที่มันแย่ๆอารมณ์เศร้าอารมณ์สะเทือนใจอะไรมันก็มามามา แต่ว่าทุกคนน่ะจะรู้สึกว่าแบบเสพข่าวลบ บางคนน่ะเสพเป็นเป็นชีวิตจิตใจเลยนะมันมีความ เอ้ยไม่รู้ว่าหลงไหลใฝ่หาหรืออะไรอย่าง ว่าสิมีคนรู้จักคนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่อายุประมาณห้าสิบกว่าเป็นผู้หญิง เขาจะชอบมาเล่าเรื่องข่าว ข่าว ที่เป็นการแบบเอ่อข่าวฆาตกรรมอ่ะเขาจะจะมาเล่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 าบ่อยครั้งทุกครั้งเขาจะเสพข่าวเขาจะนั่งถ้าเขาว่างเขาจะเสพข่าวแล้วเขาจะมาเล่าเรื่องนี้วสีจะไม่ไม่อยากฟังนะวสีจะเดินหนีแล้วก็บอกแม่ว่าไม่ฟังไม่ฟังคือเดินหนีแล้วก็บอกว่าอ๋อรู้แล้วไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดอีกคือเราจะพูดอย่างนี้เราต้องกล้าปฏิเสธนะเราต้องกล้าบอกเขานะว่าเราจะไม่ฟังอืมเราต้องกล้าเพราะไม่งั้นเราจะต้องตั้งทนฟังด้วยตามมารยาทคือบางครั้งเราก็ปฏิเสธอะไรเพื่อที่จะ ให้ตัวเราเราต้องป้องกันตัวเราไม่ให้ไม่ให้เขามาเล่าหรือเอาเอาขยะมาโยนใส่เราเราไม่เอาอืมให้เขารับทราบไปเราเขาแค่แค่แจ้งเขาว่าเรารับทราบแล้วแล้วเราก็ไม่ฟังไม่ต้องการฟังมันสะเทือนใจอะไรก็บอกไปนั่นแหละเพราะไม่งั้นความสะเทือนใจมันจะไม่จบไม่สิ้นอืม เหมือนเราเล่าเหมือนเวลาเราเรารับรู้เหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะโอเคฉันรับรู้คนเดียวฉันพยายามจะเคลียร์ของตัวเองให้มันจางให้มันบางให้มันเบาลงเพื่อไม่แบกรับความรู้สึกหดหู่และสะเทือนใจนั้นแต่พอไปที่ทำงานอ่ะเพื่อนถามอีกแล้วเพื่อนเล่าอีกแล้วเมื่อเช้าเธอรู้ใช่ไหมข่าวนี้อ่ะเพื่อนอีกคนนึงมารวมกันมา สามสี่ คนรู้ใช่ไหมข่าวนี้คือพูดพูดอีกคือแทนที่มันจะจางลงมันจะบางลงมันก็ตับทับถมทับถมแน่นขึ้นแน่นขึ้นใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นโลกภายในเรามันเต็มไปด้วยความอัดแน่นความสะเทือนใจตรงนั้นหดหู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นโลกภายนอกมันถึงเป็นเช่นนั้นไงมันก็ดึงดึงอะไรที่มันพลังงานเท่ากันมาพลังงานเศร้าพลังงานสะเทือนพลังงานหดหู่พลังงานขาดแคลนนั่นแหละมันก็จะดึงกันมาเพราะฉะนั้นการเสพข่าวนั้น ควรเรื่องเลือกเลือกเสพข่าวที่มัน ที่มันสร้างสรรค์ที่มันสนุกสนานเอ่อที่มันไม่ไม่ใช่ข่าวแบบแบบ ในเชิงลบอ่ะทุกคน ไม่พูดถึงนะว่าเชิงลบคืออะไรทุกคนรู้อยู่แล้ว ข่าวทีนี้อีกอย่างหนึ่ง ช่วงติดซีรีส์นั่นก็เป็นช่วงหนึ่งโดยเฉพาะถ้าติดซีรีส์ดราม่า คือดูหนังไปเนี่ยโอ้ยติดแต่ต้องดูให้จบมันมันดูแล้วมันอยากดูต่อเขาถูกทำร้ายเขาจะต่อสู้ได้ไหม เออโทนโดนแม่ผัวรังแกหรืออะไรอย่างนี้คือมันจะร้องไห้ร้องเป็นวักเป็นเวรทุกคนคือดูด้วยความสนุกทุกคนว่าสนุกแต่ทุกคนนั่งร้องไห้อ่ะ ทุกคนติดติดมากเลยแต่จริงๆแล้วอ่ะอารมณ์เวลาเราร้องไห้อย่าลืมนะอารมณ์เหล่านั้นเวลาเราเสพข่าวลบหรือดูหนังดราม่ามันสะเทือนสะเทือนมากเลยนะคำว่าสะเทือนพระสิใช้คำว่าสะเทือนอีกแล้วมันสะเทือนถึงหัวจิตหัวใจของเราสะเทือนไปถึงภายในของเราเลยนะ เพราะฉะนั้นอารมณ์เหล่านั้นมันง่ายมากเลยที่จะดึงอะไรอะไรที่มันแย่ๆเข้ามาในชีวิตนั่นแหละถึงเป็นสาเหตุว่าทำไมช่วงที่เราติด ซีรีส์ดราม่าหรือติดข่าวเอ่อเสพข่าว สะเทือนขวัญมันถึงทำให้ช่วงชีวิตเราตกต่ำมันเหมือนมีช่วงหนึ่ง ที่ข่าวเด็กคนหนึ่งเดินขึ้นเขาแล้วก็มีคุณลุงคนหนึ่งแล้วก็มีคุณแม่กับคุณพ่อที่แบบ เราก็ตามข่าวช่วงนั้นชชีวิตวสีก็เป็นเหมือนกันนะที่หมู่บ้านอะไรนะ อะไรมะกอกมะกอกอะไรทำนองนั้นแหละเออนั่นแหละเราก็ตามข่าวเฮ้ยแล้วเราก็ตามทุกวันทุกวันแล้วมันหดหู่เมื่อไหร่จะเจอเมื่อไหร่ใครทำเฮ้ยช่วงชีวิตนั้นมันจะตกต่ำมันมีเหตุอะยังไงมันก็เป็นช่วงชีวิตที่เราจะแย่มากโดยที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยเพราะว่าใจเราโฟกัสแต่เรื่องข่าวนั้นเหมือนกันกับมีข่าวแบบ อ่า ผลอะไร ลูกกลมๆที่จินตลาร้องเพลงแล้วผ่าออกมามีสีแดงที่เรากินเย็นสดชื่นอันนั้นก็เป็นข่าวหนึ่งที่ทุกคนติดตามเราจะบอกว่าแบบ ทุกคนมี มีการ มีการเขาเรียกว่าอะไรการวาระมีเหตุของใครของมันมี ให้เรารับรู้รับทราบ ให้เราเข้าใจเออสะเทือนใจได้เศร้าได้เสียอกเสียใจโกรธได้แต่ว่าอย่าอย่านานให้เราออกจากตรงนั้นคืออย่าไปติดตามแล้วไปอินไป อะไรมากจนจนมันมันจะทำให้ มันจะดึงดูดสิ่งที่แย่ๆเข้ามาในชีวิตเรามันจะทำให้เราแบบ เงินขาดมือมันทำให้เราเอ่อ เอ่อเจอดราม่าในชีวิตเช่นกันเป็นช่วงชีวิตขาลงอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นทุกคน ข่าวดราม่าเอ้ยละครดราม่าซีรีส์ดราม่ากับข่าวลบพยายามนะคะทุกคนหลีกเลี่ยง แล้ว เราจะจะไม่อยู่ในพลังงานเหล่านั้นเพื่อที่จะดึงสิ่งเหล่านั้นให้เกิดขึ้นทางโลกกายภาพของเราเรารักษาพลังงานภายในของเราให้ ให้ดียกระดับขึ้นให้อยู่ใน ในอะไรที่มันดีกว่าเมื่อไหร่ที่ที่เราอ่ะเสพข่าวแล้วบังเอิญมันไปเสพแล้วมันติดอยู่ในนี้มันสะเทือนใจเหลือเกินให้ทุกคนพยายามพลิกสถานการณ์พลิกตัวเองให้ได้ให้ไวไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการนั่งสมาธิการทำงานอดิเรกปลูกต้นไม้ดอกไม้ทำงานบ้านทำกับข้าวทำขนมหรือ ดู ละครตลกก็ได้ให้เราได้หัวเราะ เพื่อที่จะเคลียร์พลังงานลบๆเหล่านั้นออกให้ไวที่สุดแล้วก็อย่าย้อนกลับไปเสพอีกนะคะทุกคนอันนี้ขอฝากนิดนึงว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เมื่อไหร่ที่รู้สึกแบบนั้นอาการดูแบบนั้นมันจะมาบล็อกทางการเงินของเรา ก็เลยเอาตัวอย่าง เรื่องนี้มาเล่า เพื่อไม่ให้เกิดการบล็อกเงินบล็อกทองบล็อกชีวิตที่มั่งคั่งของเราเราจะต้องไม่เสพข่าวลบเราจะต้องไม่ติดซีรีส์ดราม่านะทุกคน อันนี้ฝากแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ